จังหวัดระยองจัดงานวันดินโลกประจำปี 2566 สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรน้อมนำแนวทางปฏิบัติให้ความสำคัญทรัพยากรดิน ที่ศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริ ตำบลแม่น้ำคู อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง นายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานเปิดงานวันดินโลก ประจำปี 2566 ภายในงานมีการอบรมให้ความรู้แก่หมอดินในพื้นที่ และนิทรรศการเกี่ยวกับทรัพยากรดิน และศูนย์เรียนรู้เกี่ยวกับดิน โดยเปิดให้เข้าศึกษาเรียนรู้ระหว่างวันที่ 4 ถึง 10 ธันวาคมนี้ หลังจากนั้นในช่วงค่ำที่อ่างเก็บน้ำดอกกรายนายไตรภพวงศ์ไตรรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง ร่วมจุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพวันพ่อแห่งชาติ ประจำปี 2566 ซึ่งจัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง
ส่วนที่จังหวัดชลบุรีนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และตักบาตรอาหารแห้งแด่พระสงฆ์ 89 รูป ถวายเป็นพระราชกุศลที่หอพระพุทธสิหิงค์เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติ หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีเป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชลบุรีน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ที่ปราสาทสัจธรรมเมืองพัทยา นายธวัชชัยศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีบรรพชาสามเณร300 รูป จัดขึ้นภายใต้โครงการงานพิธี5ศาสนา ถวายพระราชกุศล แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อถวายพระราชกุศล และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยสามเณรทั้ง300 รูปจะจำวัดที่ปราสาทสัจธรรม ซึ่งจะมีการอบรมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา และจะออกบิณฑบาตในช่วงเวลา 5 นาฬิการะหว่างวันที่ 6-8 ธันวาคม และในวันที่ 9 ธันวาคม ร่วมบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งที่บริเวณปราสาทสัจธรรม